เป็นอรหันต์หรือเข้าสู่ภาวะวิมุตติญาณทัศนะแล้วเนี่ยถึงแม้กายหยาบของท่านน่ะจะได้รับเอ่ออะไรก็แล้วแต่แต่ท่านสามารถที่จะเป็นผู้ดูอ่ะไม่ใช่เป็นผู้เป็นอ่ะ ได้ เพราะฉะนั้นตัวขันธ์ห้าถึงแม้จะได้รับมันก็ไม่สามารถทำร้าย ตัววิมุตติญาณทัศนะนี้ได้ ถามว่าถ้าเราบรรลุอรหันต์แล้วเราจะต้องป่วยหนักเพื่อมาชดใช้กรรมทั้งหมดใช่ไหมครับแม่แม่ว่าไม่เสมอไปนะ แม่ว่าไม่เสมอไปครับลูกเพราะว่า ถ้าเราเป็นอรหันต์แล้วเนี่ยแล้วเรา เรากระทำกรรมดีนะคะเป็นนวกรรมกรรมใหม่นะคะเป็นกุศลธรรม ตลอดเวลานะคะอกุศลมวลที่เราเคยกระทำมาในอดีตอย่างเงี้ยมันอาจจะมีส่งผลบ้างเพื่อให้เราได้ วิบากกรรมนะคะซึ่งอันนี้แม่อาร์ตไม่สามารถประเมินวิบากกรรมตรงนั้นได้แล้วแต่คนค่ะบางคน ถ้าวิบากกรรมหนักมากก็อาจจะถึงแก่ชีวิตหรือบางคนถ้าวิบากกรรม เอ่อไม่เยอะมากอย่างเงี้ยอย่างเช่นตัวอย่างอย่างเช่นองคุลิมานอย่างนี้นะคะท่านก็ได้รับวิบากกรรมในเรื่องของการโดนตีโดนอะไรอย่างเงี้ยโดนทำร้ายอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า ในสมัยพุทธกาลก็มีอย่าง อย่างพระโมคคัลลานะอย่างเงี้ยก็อาจจะโดนโดนโดนทำร้ายจนเสียชีวิตอย่างเงี้ยก็ก็แล้วแต่ แล้วแต่ละคนนะคะแต่ว่าวิบากกรรม อย่างอื่นของคนที่บรรลุเนี่ยก็อาจจะมีความทุกข์แหละค่ะเพราะว่ามันต้องต้องเคลียร์แต่แม่อาร์ตมองว่า เอ่อพอท่านได้เป็น เป็นเป็นพระอรหันต์หรือเป็นอรหันต์หรือเข้าสู่ภาวะวิมุตติญาณทัศนะแล้วเนี่ยถึงแม้กายหยาบของท่านน่ะจะได้รับเอ่ออะไรก็แล้วแต่แต่ท่านสามารถที่จะเป็นผู้ดูอ่ะไม่ใช่เป็นผู้เป็นอ่ะ ได้ เพราะฉะนั้นตัวขันธ์ห้าถึงแม้จะได้รับมันก็ไม่สามารถทำร้าย ตัววิมุตติญาณทัศนะนี้ได้มันก็เป็นเพียงแค่ขันธ์ห้าโดนทำลายเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ คือ ถ้าเปรียบเหมือนช่วงระหว่างเดินมรรคมันก็จะเป็นเหมือนเรา เราเหมือนโดนลูกศรแค่ดอกเดียวอะค่ะ โดนแค่ทางกายแต่ทางใจเราไม่ไม่ได้กระเพื่อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถึงแม้ว่าเราจะเป็นอะไร จะตายในระหว่างนั้นก็ไม่ได้มีความเสียใจ หรือว่าทำไมเจ็บป่วยทำไม ท้อแท้หรือทำไม อายุสั้นจังทำไมต้องมาป่วยหนักอะไรเงี้ยถึงถึงภาวะนั้นแล้วมัน ความยึดมั่นถือมั่นมันมันไม่มีแล้วค่ะลูกมันมันก็คงไม่ทำให้เรา เอ่อสั่นสะเทือนสั่นไหวได้นะคะมันเป็นแค่เพียงแค่ขันธ์ห้าที่เป็นของปลอมค่ะ ก็ประมาณนี้ส่วนเรื่อง ว่าจะตายไม่ตายเนี่ยก็แม่ว่าก็ขึ้นอยู่กับวิบากกรรมของคนคนนั้นว่าในอดีตเขาทำมาแค่ไหนค่ะ